โอ้โห
โมชิมาให้อาหารหมาและให้อาหารปลาที่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ
โอ้ดูปลาดิครับดูปลาดิครับ
เฮียชิกับ Moshi Keen มาไหว้พระกับแม่ เอาไหว้เจ้าพ่อพันท้ายแล้วก็หลวงเจ้าพ่อเสือ
โอ้ โอ้ ปลาเพียบมือ
หมาก็กินอาหารปลาด้วยนะ
น้องหมาก็ต้องกินอาหารปลาด้วยนะครับ
<laughs>
ปลาจะหมดแล้วโม มันตกมาเลยอ่ะ
ปลาจะหมดแล้วหรืออาหารปลาจะหมดครับ
หมดแล้ว
โอ้ปลากระบอกอันนี้เป็น
หมดเลย
เป็นคลองบริเวณป่าที่มีป่าโกงกางด้วยเพราะตัวเลนนี้จะเป็นน้ำก่อย
ไม่เยี่ยมหมดแล้ว ของเยี่ยมหมดแล้วอ่ะมา
วันนี้มีตลาดน้ำด้วย เดี๋ยวเฮียเคนกับโมชิจะไปเที่ยวตลาดน้ำด้วยนะจ๊ะ หมารออาหารปลานะคะ
เรียนเสร็จแล้ว
โอเคเสร็จแล้วเหรอครับ
ได้